สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะวันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะทุกคน เช้าบ่ายนะคะทุกคนค่ะวันที่ สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะทุกคนก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะพี่น้อง มาดูค่ะทุกคน เด่นวันที่สองกับวันที่วันที่สองนะคะทุกคนค่ะมาดูก่อนว่าเข้าหรือหลุดนะคะพี่น้องช่วงนี้ก็จะ ไหลๆมาอยู่นะคะทุกคนมา ดีแล้วที่มารอบเช้านะคะทุกคนค่ะห้างเริ่มเข้าแล้วนะคะทุกคน รอบบ่ายหลุดพี่น้อง รอบเช้าใจให้เด่นสองและหนึ่งรอบบ่ายใจให้เด่นสามและสองรอบเช้าบนมาเจ็ดแปดแปดล่างหนึ่งศูนย์ค่ะทุกคนเข้าคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันพี่น้องหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งได้บ่จ้าพี่น้องน่าจะได้อยู่นะคะทุกคนรอบบ่ายให้สามและสองบนมาศูนย์ห้าเก้าล่างแปดหนึ่งพี่น้องคะ หลุดค่ะทุกคน ห้ากับศูนย์เด่นประจำวันวันนี้ไม่หลุดเด้อพี่น้อง แปดหนึ่งหนึ่งแปดมาหนึ่งของรอบบ่ายอีกรอบรอบเช้าอีกรอบนะคะทุกคนมาค่ะทุกคนค่ะรุ่นต่อพี่น้องรุ่นต่อวันที่สามนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆนะคะชอบคู่ไหนก็ขอให้เข้าทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อ เด่นรอบเช้าอยู่ที่สี่และสามนะคะสี่ค่ะทุกคนสี่สอง สี่หก สี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่แปด สี่ศูนย์ค่ะทุกคน สามนะคะสามสี่ สามสาม สามสอง สามเจ็ด สามแปด สามหกค่ะทุกคนค่ะ รอบบ่ายนะคะเด่นรอบบ่ายอยู่ที่สามและสองค่ะทุกคน สามนะคะสามสี่ สามสาม สามศูนย์ สามหก สามหนึ่ง สามแปดค่ะพี่น้องสองค่ะสองสี่ สองศูนย์ สองหก สองหนึ่ง สองห้า สองแปดจ้ะพี่น้องคะ ประมาณนี้นะคะทุกคน มาดูนะคะคู่ตัวเด่นนะคะสี่สามสามสองสำหรับคู่ตัวเด่นนะคะเหมือนเดิม สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะทุกคนถ้าไม่ชอบคู่ตัวเด่นให้ เอฟ ซี ทุกท่านรอดูท้ายคลิปนะคะ จะจะจับเด่นแยกกับเด่นประจำวันให้เหลือรอบละสอง สี่คู่เท่านั้นนะคะทุกคนมาดูก่อนนะคะ สี่สามสามสองค่ะทุกคน สี่สองนะคะทุกคนค่ะสามก็สามสี่สามสามสามสองนะคะทุกคนค่ะ สามรอบบ่ายนะคะสามสี่สามสาม ใจลืมจับสองสามพี่น้องเอาแล้วนะคะทุกคนสองสามสามสองนะคะ สองก็สองสี่สองสามนะคะทุกคนเรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันนะคะทุกคนค่ะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลขหกและเลขหนึ่ง เบิ้ลประจำวันคือหกหกและหนึ่งหนึ่งพี่น้องค่ะ จับเลขหลุดตลอดเลยพี่น้องมือนี้นะคะทุกคนค่ะมาอีกปะเนาะนะคะพี่น้อง มาดูนะคะ สามหนึ่งนะคะพี่น้องขอต่อต่ออีกนะคะทุกคนค่ะวันนี้จับหวยยากนะคะทุกคนเลขเยอะนะคะพี่น้องค่ะสี่นะคะสี่หกสี่หนึ่งค่ะทุกคนไม่ติดคู่ตัวเด่นนะพี่น้อง สามนะคะ สามหกสามหนึ่งนะคะทุกคนไม่ติดคู่ตัวเด่นพี่น้องค่ะ สามรอบบ่ายสามหกสามหนึ่งนะคะ หนึ่งสองค่ะทุกคนสองหกสองหนึ่งค่ะทุกคนค่ะ มักบ่พี่น้องมือนี้นะคะทุกคนมักหรือบ่มักนะคะพี่น้องคะ มักก็ตามเด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อค่ะโชคๆมันๆสุผู้สุคนค่ะพี่น้องขอบคุณในไลน์ที่เข้ามารับชมที่เข้ามาคอมเมนต์นะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ